เต๋อเคลื่อนไหว หลังใหม่ดาวิกาเฉลยความจริง ที่ยอมถูกด่าคลั่งผอมเห็นกระดูก เรียกได้ว่าไขข้อข้องใจทั้งประเทศ เมื่อใหม่ดาวิกานั้นได้เฉลยความจริงหลังทนทุกข์นานนับปี หลังถูกวิจารณ์สนั่นผอมจนเห็นกระดูก โดยเธอนั้นได้โพสต์ภาพหลังถูกวิจารณ์ผอมเกินไป ที่แท้เป็นเพราะงานชิ้นนี้ที่เธอตั้งใจทำสุดๆ ซึ่งเธอได้ระบุข้อความว่าตุ้มเราดีใจมากๆนะที่ได้รู้จักกับเธอ หลังจากนี้ไปเธอจะอยู่ในส่วนลึกที่สุดของใจเราเสมอ หวังว่าในวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันอีก อีกทั้งงานนี้เต๋อฉันทวิชช์แฟนหนุ่มนั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังใหม่ดาวิกาเฉลยความจริง หลังทนทุกข์นานนับปี ยอมถูกด่าคลั่งผอมเห็นกระดูก โดยเขานั้นก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ทันทีว่า ภูมิใจในตัวหนู เห็นถึงความตั้งใจและความทุ่มเทกับบทนี้มากจริงๆ หนูผ่านช่วงเวลาที่หนักมากจริงๆตอนนั้น หนูเก่งสุดๆ ที่ผ่านมาได้ทุกอย่างเลย รักและเป็นกำลังใจให้หนูเสมอนะคะ ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามากดไลค์คอมเมนต์หลายพันคนเลยทีเดียวค่ะ